สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสถานการณ์น้ำเด้อจ้า อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ตอนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 20จ้ะ ตอนนี้น้ำก็น่าสิจากฐานพญานาคก็สิประมาณ 2 เมตรบ่ตรงนี้จ้ะ ขึ้นมาฮอดสีฟ้าๆนี่ คันเต็มที่ก็บ่เกิน ไม่เกิน2เมตร50ประมาณ2เมตรบ่เกิน2เมตร50กะด้วยสายตา ตอนนี้ก็น้ำขึ้น มันก็ไหลมานะ เสียงน้ำไหลอยู่นี่จ้ะ เสียงน้ำไหลมาอยู่ตลอด ก็มีเศษหมอกเศษไม้ท่อนซุง มีฮอดกล่องพลาสติกไหลไปแล้ว คันผู้ใดมาเบิ่งจากตอนเย็นๆก็ลองเบิ่งเด้อค่ะว่ามันขึ้นบ่ตอนนี้ เพราะว่าทางนี้มาเบิ่งแต่มื้อวานนี่ค่ะ อันจากมื้อคืนนี้ก็ขึ้น ก็ถือว่าขึ้นไปหลายอยู่จากมื้อคืนนี้ แต่ตอนเย็นๆหั้นบ่รู้ว่าอยู่ตอนใด นี่ค่ะ เหลือประมาณนี้ แต่นับจากฐานหั้นประมาณ2เมตร นี่เป็นอำเภอศรีเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดโปรยปรายนิดนึง ก่อนหน้านี้คนหลายหลาย ฝนลงเม็ดหน่อยนึง คนก็เลยกลับแล้ว เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 20ศรีเชียงใหม่ตรงข้ามเวียงจันทน์ นี่ค่ะ น้ำ พามาดูสถานการณ์ จบการรายงานข่าววันนี้